ครับสวัสดีครับผมตอนนี้ เราก็อยู่กับฟิวครับจิรศักดิ์ ผักบัวเงินครับนักตะกร้อทีมชาติไทยครับผมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชนะนะครับ
ระศักดิ์ครับ
ก็ถือเป็นความประทับใจของวงการตะกร้อไทยเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ
กีฬาตะกร้อมันเปลี่ยนแปลงชีวิตคนมาหลายๆคนแล้วครับผมอยู่กับสิ่งตรงนี้ตั้งแต่เด็ก มันก็เหมือนค่อนชีวิตผมแล้วครับตั้งแต่รู้จักโตขึ้นมาก็อยู่กับตะกร้อทุกวันมันก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตได้เลย
ก็วันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์นะฮะที่สุด นักตะกร้อตัวทำในดวงใจครับคนแรกครับสิงหาสมสกุลกับชนากรสายลาดครับเรียกเลยครับ
สิงหาครับ
สิง
สิงหา
หาสมสกุลกับเทิดศักดิ์ปีแหล่ครับ
สิงหาสมสกุลครับ
สิงหาสมสกุลกับพรชัยเขาแก้วครับ
พรชัยครับ
พรชัยเขาแก้วนะครับ
ใช่ครับพรชัยก็แก้ว
พรชัยเขาแก้วกับสุวชัยมณีนาถครับ
พรชัยครับ
พรชัยเขาแก้วกับประเสริฐผ่องพึ่งครับ เอาแล้ว
พรชัยพรชัยพรชัยก็แก้วครับ
พรชัยอยู่นะครับพรชัยเขาแก้วกับอนุวัฒน์ชัยชนะครับ
โอ้คู่นี้
เลือกยากแล้ว
อยู่ด้วยกันก็พรชัย
พ
พรชัยเรื่องพรชัยครับ
รชัยเขาแก้วกับภูนศักดิ์เพิ่มทรัพย์ครับ
ทำอะไรกูเนี่ย อ๋อ ตัวอะไรลูกพี่พรชัยครับ
พรชัยเขาแก้วกับดำรงพาแกดำครับ
พรชัยครับ
พรชัยนะครับโอ้โหที่สุดในดวงใจครับพรชัยเขาแก้วครับ